สวัสดีค่ะสจเอง วันนี้สจอยากกิน กะเพรากุ้งเด้อสจจะมาเก็บ พริก ไปผัดกะเพรา ส่วนมากสจจะไม่ค่อยกิน พริกสด ผัดกะเพราเนี่ยชอบกินพริกแห้ง นะ เอากี่เม็ดดีวันนี้ พอละ ใส่เม็ดเขียวไปได้จักหน่อย เอาเม็ดเขียวไปได้เพื่อมันจะอร่อย ได้ละพริกที่นี่ ได้ละ เดี๋ยวจะมาเก็บกะเพราที่นี่ แวะดูเพื่อนบักหลุย อุ้ย ตายตายตาย กลัว เก็บกะเพราก่อนเด้อ นี่กะเพราสจเป็นคนชอบกินผัดกะเพราเด้ ผัดกะเพรานี่โหเป็นอะไรที่ เวอร์วังอลังการสำหรับสจมาก เอาจะกิ่ง กินกะเพรากุ้ง อาหารเที่ยง ปลูกเองกินเองค่ะ เป็นอะไรที่ สุดยอดมาก โอเคสจก็ได้ พริก กะเพราแล้ว เห็นไหม พริกกับกะเพรา โอเคเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลย เก็บแตงเก็บแตงด้า โอ้ย เอาลูกน้อยๆพอ เอาลูกนี้ เด้อ แสดงละ ได้ละ พริก กะเพราแตง แค่นี้ก่อนเด้อเดี๋ยวไปทำก่อน โอเคเรามาลงมือผัดกะเพรากุ้งกันเลย ใส่น้ำมันลงไปค่ะ นิดหน่อย เพราะสจทำกินคนเดียว ก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ อันนี้ก็คือพริกกระเทียมนะคะ ใส่ลงไป ผัดเลยค่ะ ผัดให้มันหอม กุ้งที่สจเตรียมไว้ก็สุกแล้วนะ สจซื้อมาแล้วก็ต้ม ทำให้มันสุก ก็ประมาณนี้หอมประมาณนี้ แล้วก็ใส่กุ้งลงไปเลย ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ซอส ที่สจเตรียมไว้ แล้วก็ผัดเลยค่ะ กุ้งสจสุกแล้วนะ สจก็เอามาผัด ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ใส่กะเพราลงไป เป็นอันเสร็จผัดกะเพรากุ้งค่ะ สำหรับคลิปนี้สจก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ